Moto Moment ครับผมในที่สุดก็ต้องบอกว่า เจ้าคันนี้โผล่มาแบบว่าเธอโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับกับ GPX DX1 คันนี้ น้องใหม่ล่าสุดจาก GPX Thailand ครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยจัดให้อยู่ในกลุ่มของ Automatic Scooter ขนาดเล็กนะเพราะว่าสำหรับในบ้านเราเนี่ยคลาสที่ไม่เกิน 125 เนี่ยก็คือคลาสเริ่มต้นเป็น entry level ที่ใครๆก็ขี่ได้นะครับถูกออกแบบให้เป็นรถสกูตเตอร์อยู่ในไซส์ทั้งขนาดของตัวรถพิกัดของเครื่องยนต์แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ในขนาดที่ เป็นรถที่ต้องมีติดบ้านไว้สักคันหนึ่งอ่ะ ใช้ขี่ไปในหมู่บ้านขี่ไปเซเว่นปากซอยขี่ไปตลาดขี่ไปทำงานในเมืองใช้งานในเมืองใช้งานทั่วๆไปนะครับเป็นรถที่ผู้ชายก็ขี่ได้ผู้หญิงก็ขี่ดีเด็กก็ขี่ได้คนแก่ก็ขี่ได้ขอให้มีใบขับขี่ไว้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ย DX1 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศในพิกัด 124.8 นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ เราลองขี่แล้วเหมาะสำหรับใช้งานในเมืองแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้แบบต้องการรถที่จี๊ดจ๊าด อัตราเร่งดีแรงอะไรมากเพราะบอกว่าถ้าซื้อไปเป็นรถครอบครัวคันนึงเนี่ยไม่ต้องแรงอะไรขนาดนั้นหรอกต้นอาจจะ น้อยไปหน่อยสำหรับบางคนนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าสบายๆแล้วชิวๆอ่ะผมว่ามันใช้งานได้กลางดีเลยปลายนี่ยังไม่ค่อยรู้เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นแค่มินิรีวิวเราได้ขี่จากพระราม 4มาตรงข้างหลังนี่คือที่เราเห็นก็คือสะพานพระราม 3นะครับในระยะทางกับช่วงเวลาที่รถติดๆนะก็ลอง ได้ลองจริงๆก็คือความคล่องตัวของเจ้า DX1 คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ คล่องตัวแล้วก็เหมาะสมอย่างที่บอกว่าเจาะกลุ่มการใช้งานที่อยู่ในเมืองใหญ่ขี่ลัดเลาะซอกแซกไปตามซอกซอยเล็กๆมุดเวลาที่รถติดๆนี่คือทางของเขาเลยนี่คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแต่รถคันนี้ด้วยราคาของเขาย้ำก่อนราคา 54,500 บาทเป็นราคาเริ่มต้นในคลาสของมอเตอร์ไซค์ที่ เนี่ยถ้าคุณไปร้านมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งไม่ว่าจะแบรนด์อะไร ในรถพิกัดไม่เกิน 125 cc นี่คือราคาเริ่มต้นเลยราคาเริ่มต้นตัวนี้เนี่ย GPX ให้เครื่อง 125 มาบางยี่ห้ออาจจะได้เครื่อง 110 นะซึ่งเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศเหมือนกันบางยี่ห้ออาจจะมีราคาที่แพงกว่านี้ เพิ่มออปชั่นเรื่องเครื่องยนต์ ที่มีตัวช่วยเยอะกว่านี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ GPX DX1 เนี่ยอยู่ในจุดที่ผมบอกว่ามันสมดุลอยู่ตรงกลางพอดีแต่สิ่งที่ เอาว่าชอบเลย ถามว่าชอบอะไรก่อน เดี๋ยวรถคันนี้นะครับ ชอบดีไซน์ ดีไซน์ออกมา เอ้ย ออกมาทีแรก เฮ้ยเฮ้ยเออ นี่แหละคือจุดที่ เราพยายามจะหาจากสกูตเตอร์ในปัจจุบันอยู่ เพราะบอกว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาครับ ยอดจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ในไทยเนี่ย สมมติว่ามี100คันเนี่ย สกูตเตอร์รวมกันแล้วเกิน 50 คันนะ นัยยะสำคัญมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาของรถสกูตเตอร์ เป็นช่วงเวลาของรถ automatic ดังนั้นเนี่ยรถที่ซื้อง่ายขายคล่องราคาเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เป็นอีกตลาดที่ในที่สุด GPX ก็โดดลงมาเล่น ก่อนหน้านี้เขาเคยโดดลงมาใน ตัว GPX Tuscany 150 ที่เป็นเครื่องหม้อลมนะ แล้วก็เคยมี GPX Drone 150 นะที่เป็นเครื่อง 2 วาล์วแล้วก็ 4 วาล์วตอนนี้เขาโดดลงมาเล่นในตลาดรถหน้าตาแบบนี้แล้วก็ไซส์แบบนี้แล้วในที่สุดกับเจ้า GPX DX1 อารัมภบทกันพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันบ้างว่าในราคา 54,500 บาท 55 แบงค์เทาทอน 500 เนี่ย เจ้า DX1 ให้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะมาดูกันครับใกล้ๆเลย อย่างแรกก็คือหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ผมบอกที่ผมชอบมากๆคือไฟหน้า LED ชุดนี้ให้ไฟหน้ามาเป็น 2 ดวงคู่กัน หน้าตาแบบ สมมาตรครับ คู่กันหน้าตาซ้ายขวาเท่ากัน แล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบน แล้วก็ยิงสะท้อนมาด้านล่าง ความสว่างใช้ได้เลย แล้วก็ ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ พอดีว่าเราเปิดอยู่กับแสงเนาะ จะเห็น daytime running light ขึ้นมา ตัว daytime running light เนี่ยจะติดตลอดนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูดีกว่า ว่าไฟหน้าพอมันขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง ขึ้นแล้วนะครับ ไฟหน้าขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เป็นไฟสูง ไฟสูง แล้วก็สามารถที่จะ dim ไฟได้แบบนี้ครับ นี่คือตัวไฟหน้าของเขามาดูไฟเลี้ยวกันบ้าง ไฟเลี้ยวเขาซ่อนอยู่แบบนี้ครับ เอามาซ่อนไว้ใน fairing ไม่มีโดดออกมา ไฟเลี้ยวนะครับ ทั้งสองข้างเป็นอย่างนี้ แล้วก็เขาสามารถที่จะเปิดไฟ hazard light หรือว่าไฟฉุกเฉินได้ เห็นไหมครับ เห็นไฟเลี้ยวทั้งสองข้าง ทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลย อย่างนี้ก็คือ ตัวที่ต้องบอกว่าชอบเลยสำหรับฟังก์ชันตัวนี้ของเขา ระบบไฟแน่นอนยุคนี้ครับ Full LED รอบคัน พูดถึงไฟหน้าละ มาต่อที่ไฟท้ายกันเลยก็แล้วกันอ่ะมาดูไฟท้ายครับ เปิดกันอีกทีนึงจะดับเครื่องทำไม <laughs> โอเค ตอนนี้ไฟท้าย ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะ โอเค ไฟท้ายไฟเบรกครับ ไฟหน้าคู่ไฟหลังก็เป็นคู่ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เช่นกันนี่ให้ดูฝ่ามือผมนะ ใหญ่เท่าฝ่ามืออ่ะ ทั้งสองข้าง หน้าตาเก๋ไก๋มีความทั้งเป็นสปอร์ตแล้วก็ดูน่ารักในตัว แล้วก็แน่นอน ไฟเลี้ยวเขาฝังมาอยู่ในชุดเดียวกับไฟท้ายเลยครับ อ่ะเปิดให้ดูเป็นไฟฉุกเฉินก็จะเห็นไฟเลี้ยว นี่นะฮะเขาฝังมาอยู่ในไฟท้ายแบบนี้เลยก็เก๋ดีเก๋ดีนะครับทำให้ดีไซน์มันทุกอย่างมันมินิมอลลงตัวอยู่ในฟังก์ชันการใช้งานที่อยู่ในบล็อกเดียวกันทั้งหมด นี่ก็คือจุดเด่นอย่างแรกที่ ไปไหนมาไหน ขี่ไปไหนมาไหนคนจะจำได้เลย เฮ้ยไฟหน้าอย่างนี้ DX1 เฮ้ยไฟท้ายอย่างเงี้ย DX1 โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ชุดสีของเขามีทั้งหมด 4 สีนะครับ มีสีเทา สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีแดงครับผม มีอยู่ 4 สี เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูครับ ก็จะมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็น Crayon Grey Red City Urban Black แล้วก็ Sand Brown มี4สีนะครับ ราคาเท่ากันทั้งหมด ขนาดล้อของเขาให้มาที่ ล้อขนาด 12 นิ้วครับ ยางหน้า 100/90 12 ของ V Rubber ส่วนยางหลังก็เป็น V Rubber เช่นกันครับ ข้างหลัง 120 120/80 ครับ ขนาด 12 นิ้ว วนมาดูกันตรง การ control ของรถบ้าง การ control ฟังก์ชันต่างๆของรถ ที่โดดเด่นเลยนะ ที่โดดเด่นเลย ตัวชุดมาตรวัดของเขา มาตรวัดจอแสดงผลเขาให้มาเป็น LCD Color คู่แบบนี้ เปิดให้ดู นี่นะฮะ ข้างบนเราก็จะเห็นแถบบนเนี่ย ตอนนี้ไฟ Engine มันโชว์อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้สตาร์ทครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยว เพราะว่าเรากดปุ่ม Hazard Light ไว้ นี่นะฮะ มีไฟสูงอะไรพวกนี้ แล้วก็มีตัวกุญแจ ถ้าตัวกุญแจอยู่ห่างรถ ตอนนี้กุญแจอยู่ใกล้รถ ที่เด่นก็คือหน้าจอ LCD Color 2 จอแยกออกมาเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเขามีวัดรอบให้ด้วยเว้ย รถออโต้พิกัดไม่เกิน 125 มีวัดรอบให้ด้วย แล้วตรงเนี้ย มี 5 เมตรก็คือเกณฑ์น้ำมัน ก็น่าจะ 5 ลิตร น้ำมันเขามีความจุ 5 ลิตรครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น วัดโวลต์ รอบทั้งหมดเนี่ยแสดงให้เห็นถึง 9,000 รอบเลยนะ แต่วิ่งจริงๆก็ไปดูแล้วกัน ผมว่าไม่ถึงหรอก 9,000 รอบ ด้านขวาเป็น LCD เช่นกัน แล้วก็ ข้างบนเนี่ยเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างล่างเป็นทริป สามารถที่จะเลือกได้ มาดูครับ อันนี้คือ ODO ก็คือระยะทางรวม แล้วก็ทริปสามารถที่จะกดทริปตรงนี้ได้ครับ reset แล้ว reset trip แล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตั้ง ระยะ service นั่นเอง เพราะว่าขึ้นคำว่า oil มา แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาให้ด้วย ตัวแฮนด์ของเขา handlebar เป็น handlebar แบบนี้ครับ ขนาดสัดส่วนและก็ท่านั่งสำหรับผมที่สูง 174 เนี่ยท่านั่งกับแฮนด์ชุดนี้ถือว่านั่งสบายพอดีไม่มีติดขัดไม่สูงไม่ต่ำเกินไป ตัว ประกับซ้ายขวาที่ใช้ control ต่างๆอ่ะเรามาดูประกับขวากันก่อนครับ ประกับด้านขวา มือเบรกกันเดินเบรกอยู่นี้ครับ ซ้ายขวาแบบรถออโต้ทั่วไปเลย ด้านขวาให้ off run มาด้วย off run มาด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดตรงนี้อย่างที่บอกที่จะไปดูระยะทางรวมระยะทางทริปแล้วก็เซตเรื่องของระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ปุ่มสตาร์ทมืออยู่ตรงนี้ นะครับ ข้างบนนี้เป็น กระปุกน้ำมันเบรกนะ แล้วก็ ด้านนี้ครับประกับด้านซ้ายมี hazard light กดเปิดไฟฉุกเฉินได้เวลาจอดรถเสียข้างทางนะครับ ไฟสูงไฟต่ำตำแหน่งปกติเลยแล้วก็มี diff ไฟมาให้ด้วยเฮ้ยรถราคาเนี้ยคลาสเนี้ยหาปุ่ม diff ไฟสูงเนี่ยหาไม่ง่ายนะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาตำแหน่งปกติครับแล้วก็ปุ่มแตร นะ นี่คือหน้าต่างเขาลืมไปอีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้เลยโดดเด่นมากๆก็คือ หลายๆคนเนี่ยชอบเลยครับสำหรับ ตัว ล็อกเบรก parking brake แบบนี้ก็คือตัวก้านเบรกหลังเนี่ยสามารถที่จะล็อกได้ก็คือบีบมาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันเข้าไปมันก็จะเข้าสลักตรงนี้ จะปลดล็อกก็ง่ายๆครับแค่บีบปึ๊ก ตัวสลักก็หลุดออกมาแล้ว สำหรับที่เวลาที่เรา จอดติดไฟแดงแล้วมันเป็นลาดชันหรือว่าเราจอดลงรถ ตรงที่ที่มันลาดชัน นะครับถ้าลาดชันไม่มากเนี่ยตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะก็คือล็อกเบรกหลังเอาไว้ เรียบร้อยแบบนี้เลยมาดูในส่วนของ ตรงคอนโซล กันบ้างว่ามีอะไรบ้าง คอนโซลของเขาครับ ไล่ลงมาเอาด้านขวาก่อนนะด้านขวาข้างบนนี้เป็น USB charger พอร์ตของเขาที่ให้มาก็จะเป็น Type C ครับ ตัวนี้เป็นฝาปิดกันน้ำนะฮะแล้วก็ Type C แบบนี้ ดังนั้นตัวหัวเนี่ยหัวนี่ต้องแยงเข้าไปลึกหน่อยนะดูแล้ว นะเนี่ย Type C ครับผมแล้วก็ตัว ลูกบิดควบคุมการสตาร์ท ควบคุมเรื่องของการเปิด ฝาถังน้ำมันฝา ปิดเบาะนะครับต้องก็หมุนตรงนี้เลยแล้วก็มีอย่างที่บอกตรงนี้ก็คือ สำหรับเวลาที่ ตัว smart key ของคุณแบตหมดคุณก็สามารถที่จะเอากุญแจสำรองที่ smart key เนี่ยมาเสียบตรงนี้แล้วก็บิดไปต่อได้ บิดซ้ายขวาตรงนี้บิดขวามาทีนึงก็จะเป็น on นะครับ กดลงไปก่อนนะกดทีนึงแล้วก็บิดมาก็จะเป็นเปิด ทางซ้ายนี่เปิดก็จะเป็นฝาปิด ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ที่เป็น flip up อยู่ด้านซ้ายของ legroom นะฮะปริมาตรความจุของถังน้ำมันอยู่ที่5ลิตร พอเติมเสร็จแล้วก็ปิดแบบนี้สะดวกสบายไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องเปิดเบาะแล้วก็ช่องตรงนี้ครับขอยืมอุปกรณ์ให้ดูหน่อยนี่คือ iPhone 12 นะครับ วับ ใส่อย่างนี้ได้แล้วก็ยังเหลือเนี่ยเอานิ้วสอดเข้าไปได้ ถ้าเป็นนิ้วคนธรรมดาทั่วไปเล็กๆก็นิ้ว2นิ้วอะสอดเข้าไปได้อันนี้ อย่างที่เห็นนี่เลยก็สามารถที่จะเสียบชาร์จ เสร็จเอามอเตอร์เอา มือถือใส่เอากระเป๋าตังค์ใส่ได้นะ ความลึกก็โอเคใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันของเขาอ่ะเดี๋ยวมาอ๋อลืม ผมถือไอ้นี่ตั้งนานเพื่อที่ว่าจะเอามาให้ดูว่า เขามี luggage hook ก็คือตะขอแขวนกระเป๋า ตะขอแขวนถุง ตะขอแขวนกระบอกน้ำแบบนี้ สำหรับไว้ให้ใช้งาน น้ำหนักของเขาเนี่ยตัวนี้ตะขอเป็นพลาสติกครับ ก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะ ผมว่าประมาณสัก 2 โลถึง 3 โลน่าจะรอดอยู่ เกินกว่านั้นนี่ก็ต้องไปลองกันเองก็แล้วกัน <laughs> ทีนี้มาเปิดใต้เบาะให้ดูดีกว่า ใต้เบาะครับ ปึ๊ก ชวาบ ช่องเก็บของใต้เบาะของเขาให้ความจุอยู่ที่ 20 ลิตรครับ แล้วก็สามารถที่จะอันนี้ผมวางถุงมือให้ดู วางกระบอกน้ำให้ดู เพื่อเทียบสเกลให้ดูว่า มันเป็นยังไง ความลึกของเขาความกว้างของเขาเนี่ย ออกแบบให้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเปิดคางได้ หมวกกลมๆทั่วๆไปอ่ะ open face ใส่ได้สบายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็ ใต้เบาะตรงนี้มาดูครับ โครงก็เป็นพลาสติกปกติเลย แล้วก็ตรงนี้มีชุดเครื่องมือ ติดรถมาให้นะ ตัว เลขตัวถังอยู่ตรงนี้ เปิดมาเจอเลยนี่นะครับ ถือว่า 20 ลิตร ใช้งานพอดีกับการใช้งานในเมืองนะครับ มาดูดีไซน์ด้านข้างของเขาครับ ถ้าเราดูภาพตอนเปิดตัวเนี่ย ผมก็จะรู้สึกว่าในความรู้สึกของผมนะ มันน่าจะคันเล็กกว่านี้ มันน่าจะคันเล็กกว่านี้ แต่พอมาดูคันจริง มิติของเขาเนี่ยผมยืนเทียบให้ดูนะครับ แล้วก็ มันดูใหญ่กว่าที่คิดในความรู้สึกของผม หลังจากได้มาเจอตัวจริง แล้วมันมีสันมีเหลี่ยมที่ ทำให้รถมันดูดีมากขึ้น ไม่กลมๆ ไม่เพลนๆเรียบๆจนเกินไป นี่ครับ ตรงช่วงนี้ครับ ช่วงด้านข้างเนี่ยแฟริ่งชุดข้างตัวเนี้ย เห็นไหมครับ มันโป่งขึ้นมาแล้วก็เป็นสัน เหลี่ยม มาอย่างเงี้ย ยาวถึงตัวท้ายรถเลย มาถึงตรงนี้ครับ มีมือจับกันตกมาให้นะ เบาะของเขาคนนั่งไซส์ผมหุ่นหมีหมีนั่งสบาย คนซ้อนก็จะเหลือประมาณนี้ ก็สำหรับคนซ้อนไซส์ทั่วไปเนี่ยก็น่าจะโอเค ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็ตูดอาจจะมาเกยอยู่กับ ตัวมือจับกันตกตัวนี้ครับ มือจับกันตกนี่คือ แข็งแรงมาก <laughs> พักเท้านี่ดูพักเท้าครับ แฟบ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ soft close เข้าไป เอานิ้วดันเข้าไปแล้วมันก็จะแก๊กล็อกของมันเองเลย ด้านข้างนี้เราก็จะเห็นในส่วนของเครื่องยนต์ด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ ก็จะเห็นฝั่งแคร้งที่เป็นฝาที่เป็นพัดลมอย่างเงี้ย ฝาตรงนี้ครอบตรงนี้จะเป็นพลาสติก แล้วก็มาข้างในก็จะมีพัดลมเพื่อที่จะ เป่าเอาความร้อนออกจากเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ครอบท่อไอเสียยาวมา แล้วก็โช้คอัพของคันนี้โช้คอัพหลัง อ่ะ ให้มาดูครับดุมหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกแล้วก็เป็นดุมแบบฝั่งเดียว นะก็คือใช้ แข้งข้างขวาเนี่ยกับชุดสายพานเนี่ย เป็น swing arm ไปในตัวเลย แล้วก็ชุดดรัมเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็โช้คอัพตัวนี้ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างพิเศษเลยโช้คอัพตัวนี้ สามารถที่จะปรับ preload ได้ นี่นะฮะเขามีขั้นบันได preload อย่างนี้ ก็สามารถที่จะใช้spanner ประแจคอม้าเนี่ยปรับ preload ได้แต่ ตัวที่ default มาจากโรงงานเนี่ยขี่มาเนี่ยน้ำหนักอย่างผมนะ ผมยังว่ามันพอดีเป๊ะเลย ดังนั้น โช้คอัพหน้าหลังของคันนี้ ผมพูดเลยว่าเฮ้ย ถามเพื่อนสื่อหลาย ๆ คนว่ารู้สึกแบบเดียวกันไหมก็ confirm ทุกคนว่าเฮ้ยช่วงล่างดี firm พอดี ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่นิ่มยวบยาบกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกินคาดมาก ๆ กับช่วงล่างของคันนี้กับเฮ้ย ราคาเนี้ยมาดูชุดหน้ากันบ้าง ชุดหน้าครับ ชุดหน้า ทั้งหน้าทั้งหลังเป็นล้อแม็กนะครับ ให้ยาง tubeless ของ V Rubber มาอย่างที่เห็นเลย นี่ โช้คอัพไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่แต่ว่าแกนของเขาเนี่ยรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็แปลกดีมาดูฝั่งชุดจานดิส จริงๆเนี่ย <laughs> มี จานเซ็นเซอร์ ABS มาให้แล้วนะ ดังนั้นถ้าติดตั้ง ABS เข้าไปเนี่ยก็ ใช้งานได้เลยแหละ นี่ก็เป็นจุดสังเกตหลาย ๆ จุด ทีนี้มาดูเรื่องของ riding position ของคันนี้กันบ้าง ก็คือท่านั่งการขับขี่นะครับ ขออนุญาตเป็นตั้งขาคู่ ขาคู่เนี่ยหลาย ๆ คนจะมีปัญหากับการตั้งมากเลย ส่วนใหญ่แล้ว เขาจะออกแบบให้การตั้งขาคู่เนี่ยไม่ต้องใช้เรื่องของ น้ำหนักใช้แรงในการยก มันจะมีโมเมนตัม เหยียบลงมา แล้วก็ดึงรถไปข้างหลัง แค่นั้นเองแค่ไม่ต้องใช้แรงเลย จริง ๆ บางคันเนี่ยเหยียบเอาน้ำหนักตัวคนเหยียบลงไป ไม่ต้องดึงครับ มันตั้งได้เองอ่ะมาดู riding position ครับ ตั้งขาคู่แล้วก็นั่งให้ดูครับ riding position ของเขาจะอยู่ประมาณนี้ ในท่านั่งการขับขี่นะครับ สำหรับผมเนี่ยสบายๆ เข่าไม่ได้ยกสูงเกินไป สามารถที่จะบิดแฮนด์ซ้ายขวาได้ประมาณนี้เลย นี่ แจ๋วเลยเรื่องของการใช้งานในเมืองมุดซอกแซกเข้าไปมาในช่องแคบๆเนี่ย ตัวนี้กินขาด อ่ะ นี่ พอผมลงมานั่งแบบนี้ครับ ในส่วนสูง 174 กับน้ำหนักตอนนี้100เกือบเกือบ120อ้วนอ้วนชิบหายแล้ว <laughs> ก็คือผมวางเท้าได้เต็มเท้าเลย นะครับ floorboard ของเขา อยู่ความสูงประมาณนี้ครับ ก็ทั่วๆไปครับ แต่ว่าผมความสูง ใต้พื้นถึงรถเนี่ย คันนี้ผมว่าความสูงค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ นี่ถ้าใส่ยางหน้าตาลุยๆหน่อยเนี่ยก็ ดูเป็นรถ ที่ดูสมบุกสมบันได้ดีเลยทีเดียวนะ โอเค แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับ กับ ราคา เอ๊ะผมยังไม่ได้ให้ดูกุญแจใช่ไหม <laughs> กุญแจของคันนี้เป็น keyless ไม่ใช่ เป็น smart key หน้าตาแบบนี้ครับ ถ้าใครรู้สึกก็จะเอ้ยหน้าตาคล้ายๆ GPX DC2 เลย คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันเลยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เขามี มาให้มีสวิตช์มาให้3ปุ่ม ก็คือปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก แล้วก็ปุ่ม ปลด สัญญาณการขโมยตัวนี้ให้สัญญาณการขโมยมาด้วย ถ้าเราเปิดสัญญาณการขโมยไว้ใครมาแตะใครมาจับมาเขย่ามันจะมีเสียงร้องดัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันทำงานเอาจอดอยู่บ้านจอดอยู่ในรั้วล็อกรั้วเรียบร้อยแล้ว ในบ้านก็มีหมาแมวเนี่ยเราเดินไปชนชนไปชนมาตื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดที่สวิตช์ตัวนี้ได้ แล้วตัวเนี้ยตัวกุญแจของเขาเนี่ย smart key case ของเขาเนี่ยกันน้ำได้มาตรฐาน IP67 ถ้าเกิดว่าแบตมันหมดสมมติใช้งานไปสักปี 2 ปี แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะหมดเมื่อไหร่ก็ กดตรงนี้ครับ ก็จะมี ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะดึงกุญแจสำรองตัวนี้ออกมา นี่นะครับ ตัวนี้ต้องหาอะไรมากดได้ค่อนข้างลึกเลยนะ ซึ่งมันดีครับพอมันลึกอย่างเงี้ยมัน safety มันไม่สามารถหลุดออกมาได้ง่าย ดึงออกมาโชะก็จะเป็นตัวหน้าตากุญแจสำรอง แบบนี้ เอามาเสียบครับ สมมุติว่ากุญแจเราแบตหมดนะไอตัวนี้แบตหมด กดตัวนี้ขึ้น ดันขึ้นนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไป วับ มันจะต้องให้มันลงสลักของมัน แค่นี้กลับบ้านได้แล้ว นี่ครับคือตัว smart key ที่มีกุญแจสำรองของ GPX DX1 ครับ แล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือ GPX DX1 Automatic Scooter Entry Level ไซส์เริ่มต้นสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ กับราคา 54,500 บาท ราคานี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจไม่ยากใครที่กำลังมองหาตัวเลือกในตลาด เฮ้ย อันนั้นยี่ห้อนั้นหน้าตาแบบนี้ ยี่ห้อนี้หน้าตาแบบนั้น ส่วน GPX DX1 หน้าตาแบบนี้ชอบหรือเปล่า ชอบมาลองขี่มาลองมองลองจับดูที่ส่วนต่างๆ ว่าชอบไหมถ้าชอบก็ ตัดสินใจดูครับว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่าครับ